มาจะเอาอะไรมั่งพี่จะกินพี่จะเฮ็ดลาบอุ้ยของได้
อ่า
เอาต่อแถวส่งต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมดก่อนให้หมดก่อนอ่าเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันลูกอันนี้ปสามใช่ไหม
ปสาม
โอ้โห
อ๋อปสาม
เนี่ย
ปสามมาเกือบยี่สิบนะปสามก็ปสามปสี่สามัคคีละ
หนูหนูอย่าไปมองไอ้ไฟมันทำให้ตาเรา
เอออย่ามองมองไปที่เขาออกเชื่อม
เรา ตาเราแย่กับโทรศัพท์ก็พอแล้วแล้วมาตาเสียกับ กับอย่างนี้ไม่ได้
อย่ามองอันนั้นเดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวโดนตัดแว่น
ได้
เพราะว่าหนูไม่อยากตัดแว่น
หนูระวังแตกค่อยๆครับค่อยๆครับ อย่าอย่ากระแทกเนาะมันบาง
ทีมระวังเท้านะ
แย่งกันทำงาน
หมดยังหมดยัง
สนุกทำแบบนี้แล้วสนุกดี
อ่าใกล้หมดเอาออกก่อนเดี๋ยวลุงเทให้
กิจกรรมกลางแจ้ง
สนุกนะแล้วเดี๋ยวหนูจะได้มีผักปลอดสารพิษกินด้วย
สนุก เด็กๆชอบครับ
เดี๋ยวลุงจะมาทุกอาทิตย์
เด็กพูดมาทำกิจกรรมอย่างนี้สนุกดี
ได้ได้เข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา เอาน้องเจได้ได้อย่าอย่าเข้าไปเยอะครับ
ใบไม้ลอยทั่ว
นี่
ๆ เลยครับ
นี่เยาวชนตัวน้อยมาแล้ว ชื่ออะไรครับ
What's your name
ชื่อ อนันต์
ดัน
ดันอ่าสวัสดีทำไงครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับอือฮึ
ไปลาดรถเลย